ป้าทำไร
ต่อยมะขามเทศ
สอยอะไร ข้าเห็นแกโยนออกจากถุง นี่ต้นมันอยู่นี่หรอ
ใช่ต้องอยู่นี่
นะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวรอก่อน โอ้โห
บอยมันสอยมะขามเทศ
เอาเก็บดิ
หูยได้เยอะมาก
เก็บเลยโอ้โห
ล่วงเต็มเลย
จากต้นเลยเนี่ย
ฟู้ดฟอร์ฮาวว่าเราเนี่ย
หูดูดิเธอดูนี่ได้เต็มเลย
โอ้โห สูตรไหนเนี่ย
เนี่ยส่วนเนี้ย
พันอะไร
เมื่อยคอละพอละ
อือหือ
แค่นี้เดี๋ยวกินไม่หมด
โอ้โห
ดูดิโอ้โหได้หลายโลเนี่ย
ดูดิน่าจะประมาณเกือบห้าโลอ่ะ
ไม่เหลือไว้ให้พี่หยองเก็บมั่งเลย พี่หยองกำลังไปเอารถเข็นอยู่ตอนนี้กลัวกลัวถือไม่ไหว
เดี๋ยว ปิดยัง
<laughs> มาช่วยเก็บมะขามเทศ เนี่ยดูดิ
เองจะซื้อมาใหม่
โอ้ยนะนะเห็นไหม
ล่วง
ปาไม่เก็บ
เองจะซื้อมาใหม่
ปาไม่เก็บ
ทำไม
เนี่ย
น่ะล่วงเต็มพื้นเลย
เต็มเลย
เต็มพื้นแล้วเนี่ย ปล่อยไว้ไม่มีคนเก็บเลยเนี่ย
โอ้โห ดูดิฝั่งยังใหญ่อะ
มันใช่ต้นนี้หรือเปล่านะ ดูแล้วเหมือนจะไม่ใช่นะ
ใช่เนี่ยเต็ม
ฝักมันใหญ่เกิน
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
เต็มถุง
ก็น่ะ
เต็มอะ
ก็สอยมาจากนั่นน่ะ
เนี่ย
อุดมสมบูรณ์ไง
แดงๆก็มีเนี่ยแดงๆเนี่ยที่ไหนเขาจะขายเนี่ย
เพราะนี่เพิ่งสอนไปก่อนหน้านี้มันไม่มีเยอะขนาดนี้
อืม